ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอไม่ได้เจอกันนานหลายปีมากนะฮะก็สิบกว่าปีแล้วนะเราก็ดีใจแหละน้องเขาก็ยังคิดถึงเราอยู่
อ่ะอ่ะไปที่เรื่องพี่หอย
อ่า
ไปออกรายการพี่แหม่มแล้วบอก
อ่ะ
พูดถึง
เหรอ
เราอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่ายังเป็นห่วงเสมออะไร
ฮะฮะ ฮะ
หลายคนก็อยากเห็น
อย่างงี้
ดีดีดีใจ
ภาพ ภาพกลับมาดีกัน
อ๋อ
ดีใจดีใจไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอไม่ได้เจอกันนานหลายปีมากนะฮะก็สิบกว่าปีแล้วนะ
อืม
สิบกว่าปีแล้วที่ไม่ได้ไม่ได้เจอไม่ได้อะไรกันเลยอย่างเงี้ยฮะก็พอเขามาพูดถึงก็ ก็เหมือนต่างคนต่างติดตามผลงานซึ่งกันและกันมากกว่าเขาก็อาจจะเห็นเรามากทางออนไลน์
อืม
ส่วนเราก็เห็นเขามากในทีวีนะอย่างลูกๆอ่ะสี่อก็เห็นเนี่ยพี่หอยตลกนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเนี่ยเพื่อนป้านะอะไรเงี้ยเราก็เล่าให้ลูกฟัง
ได้ฟังสัมภาษณ์พี่หอยแล้วรู้สึกไงครับพี่เปิ้ลแบบ
ใช่
ได้เห็นแล้ว
หวนวันเก่าๆหรือยังไงบ้าง
ได้เห็น
ไม่ไม่ได้ฟังหมดแต่เห็นในใน TikTok หรือ teaser ประมาณสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เราก็ดีใจแหละน้องเขาก็ยังคิดถึงเราอยู่เงี้ยเราก็คิดถึงเขาอยู่เหมือนกัน
อืม
หลาย
ใช่
ร่วมงานกันมีโอกาสไหมคะกลับมา
อืม
ร่วมงานกันน่าจะยากเพราะว่าตอนนี้ชีวิตพี่เปิ้ลน่ะมันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะ
อืม
เอ่อบอกแล้วว่าฉันไม่เหมือนเดิม
อ่า
ชีวิตพี่เปิ้ลมันมาจับทางธุรกิจเยอะไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปร่วมกันกลับไปร่วมกันอีกทีอ่ะ ภาพจำมันคือต้องตลกอ่ะ
อ่า
เปิ้ลวิลลี่หอยอ่ะมันต้องตลกถูกป่ะแล้วเดี๋ยวนี้เราแบบ
นี่ตลก ตลกไม่ออกแล้วนะ นี่ตลกไม่ออกแล้ว
เราต้องประชุมทุกวัน
คุยงานคิดตัวเลขดีดเงินแบบอุ้ยวางแผนอะไร
มาเรื่อง เมียใช้
เออ
เออ
คือความตลกมันหายไปแล้ว
ตอนนี้เขาเป็นนักธุรกิจไปแล้วอะ
คือ คือเราเราเรามีความสุขกับการทำธุรกิจด้วย
อืม
การทำทีวีของเราเนี่ยเราก็ยังรักมันอยู่แล้วเราก็เราก็จะทำในสิ่งที่ ที่มันคงเป็นแบบเดิมไม่ได้อะฮะเพราะว่าอย่างเดิมเนี่ยถ้าภาพจำอะยังไงมันก็ต้องตลก
อืม
ต้องแต่งตัวต้องแบบโอ้โหเอาแป้งปะหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยแบบเราทำให้ลูกดูได้นะ
อืม
แต่ไปทำอย่างนั้นแล้วมันก็ มัน
หมดไว้แล้วนะ
มันเป็นเรื่องในอดีตแล้วไงฮะ
เออ
เพราะทุกวันนี้เราก็อยู่กับปัจจุบันอย่างเดียวแล้วอยู่ข้างหน้าอย่างเดียว
แต่ณ ณวันนี้ก็คือแบบมันไม่มีอะไรคาใจติดใจกันแล้วให้อภัยกันหมดแล้วเนอะพี่เนาะ
ไม่มี ไม่มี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 เราเราเชื่อว่าทุกคนยังคิดถึงกันก็ ก็เนี่ยยังคิดไว้ว่าวันไหนว่างๆก็เชิญก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้าน
เออ
ได้ใช่ฮะ
ก็จะได้เห็นภาพ
จริงๆพอพอ
คู่กันสักทีหนึ่ง
จะได้เออ
ก็มาหมดเลยได้เลยวิลลี่หอยอะไรเงี้ยอยากให้มากินก๋วยเตี๋ยวเรือ Sail to the Moon ด้วยกันก็รับรอง ได้ขึ้นสวรรค์ขึ้นดวงจันทร์ด้วยกันแน่นอน
เหมือนพอพอสัมภาษณ์นั้นออกไปแฟนๆเขาก็แบบเออคิดถึงนะอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คิดถึงคิดถึงคิดถึง คิดถึงอยากเห็นน่ะได้
เออ
เพราะมีเวลาก็คงได้เห็นกันแหละแต่แต่ให้ไปทำแบบเดิมไปแกล้งคนไปทำรายการแบบ
อืม
สารแหน่อย่างเงี้ย
โอ้ยดราม่าทุกเทปเลยนะ
ยุค ยุคนี้ทำไม่ได้
ใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อน
ยุคนี้ทำไม่ได้แน่แน่นอน
ได้เลยนะ
ยุคนี้ไม่ได้แล้ว
ทั้งบูลลี่ทั้งดราม่าทั้งโอ้โหยับอ่ะ
เออ โอ้ตายเลยอะ
เออ
ยับทุกอาทิตย์น่ะถ้าทำถ้าสารแหน่
โชคดีที่มันมีสมัยโน้น
เป็นเมื่อก่อนใช่
โชคดีที่เป็นสมัยก่อน
<laughs>
สมัยนี้ คนเขามีวิจารณญาณกันมากขึ้นว่าการแกล้งคนเป็นสิ่งไม่ดีนะ
เออ